โอเคครับทุกคนวันนี้เรามาพูดเกี่ยวกับเรื่องค่าสูงสุดต่ำสุดนะครับนะเรามาดูโจทย์แบบปกติกันก่อนดีกว่านะครับ ค่าสูงสุดต่ำสุดเนี่ยเวลาที่เราจะใช้ Calculus เนี่ยมันก็คือการใช้ตัว ตัว diff ใช่ไหมการใช้ตัว diff เช่นว่าถ้าเกิดผมมีอะไรอะ ตัวกราฟสักกราฟหนึ่งใช่ไหมครับกราฟสักกราฟหนึ่ง การ diff เนี่ยมันเป็นการบอกว่าความชันที่จุดนั้นนะฮะ ความชันที่จุดนั้น เนี่ยนะ มันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหม หาค่า m มาได้มัน m มีค่าเป็นสี่อะไรประมาณนี้นะครับก็คือความชันณจุดนี้ เป็นความชัน slope ขึ้นเขาประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าเรามองดูจากตรงนี้มันคือ slope ลงเขานะ m มีค่าเท่ากับลบสองประมาณนี้นะครับ ลักษณะนี้นะซึ่งถ้าเกิดเรามี ฟังก์ชันสักตัวหนึ่งที่เป็น f(x) ใช่ไหม ตรงเนี้ยมันจะบอกค่าสูงสุดต่ำสุดไม่ได้ใช่ไหมครับแต่ว่าเราสามารถที่จะหาอะไรได้ครับ f prime x ใช่ไหมแล้วจับมันเท่ากับศูนย์ได้นะครับ คำถามคือครูทำไมต้องจับแล้วเท่ากับศูนย์ด้วยนะครับคำตอบง่ายมากเพราะว่าที่ตำแหน่งความชันเป็นศูนย์เนี่ยอย่างเช่นตรงเนี้ย นะ ความชันเป็นศูนย์เราจะเห็นว่าความชันเป็นศูนย์เนี่ย ถ้า m เป็นศูนย์ก็คือ ไม่สูงสุดก็ต่ำสุดจริงไม่จริงใช่ไหมฮะ m เป็นศูนย์ความหมายคือไม่มีความชัน อะไรประมาณนี้นะครับดังนั้นแล้วสมมุติว่าถ้าเกิดเรา จับแล้วใช่ไหมครับให้มันมีความชันเท่ากับศูนย์แล้วเราแก้สมการเราก็จะสามารถหา จุดที่เป็นจุดสูงสุดต่ำสุดได้อะนะครับพูดทฤษฎีตรงนี้เราอาจจะงงนะครับเดี๋ยวเรามาลองเจอโจทย์จริงๆกันดีกว่านะครับ อ่ะเช่นว่าเช่นว่าเช่นว่า ผมมี ex ที่หนึ่งนะครับนะ ex หนึ่งนะสีไม่ค่อยดีเลยอ่ะ ex หนึ่งสมมุติว่าผมมีตำแหน่ง fx นะครับของผมนะ ซึ่งไม่ใช่ตำแหน่งมีฟังก์ชัน fx มีค่าเท่ากับ สี่ เอ็กซ์ กำลังสองนะครับลบกับ สิบสอง เอ็กซ์ บวก สิบ นะ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ผมออยากที่จะหาค่าสูงสุดต่ำสุดผมทำยังไงนะครับวิธีการง่ายมากถ้าเกิดเป็นสมัยก่อนเนี่ยนะครับเราอาจจะใช้การทำยังไงครับการการวาดกราฟพาราโบลาใช่ไหมครับแล้วก็พยายามดูจุดยอดของมันว่าจุดยอดมันอยู่ตรงไหนนะสมการพาราโบลาก็คือ y ลบ k นะครับกำลังสอง สี่ c x ลบ h อะไรพวกนั้นนะครับ แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยนะครับเรามีเครื่องมือที่ทันสมัยกว่านั้นนะครับก็คือเราจะ diff อ่ะ diff หนึ่งครั้งครับ สี่ สอง แปด แปด x นะครับ อ่าสิบสองใช่ไหมเราจับมันเท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับศูนย์ประมาณนี้นะ ดังนั้นแล้ว แปด เอ็กซ์ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับสิบสอง x เดียวก็คือมีค่าเท่าไหร่ครับสิบสองส่วนแปดเนาะ เราจะสังเกตเห็นว่าณตรงนี้เราก็ตัดกันได้ใช่ไหมครับ ตอนนี้เราก็ค่อนข้างที่จะดีใจเพราะว่าเราได้ความชันมาแล้วนะครับ ความชันที่ผมมีอยู่ตอนนี้ก็คือ สี่ สาม สิบสอง สี่ สอง แปด สามส่วนสองอะไรประมาณนี้ นะครับนะไม่ใช่สามส่วนสองคือความชันนะสามส่วนสองคือจุด x ที่ทำให้ความชันเท่ากับศูนย์นะครับ ถ้าเกิดผมจะลองวาดกราฟดีไหมผมจะลองวาดกราฟดูนะ กราฟที่ผมจะลองวาดก็คืออ่ะพลอตตามนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดผลพลอตตามนี้เลย ผมก็จะเจอกราฟหน้าตาประมาณนี้ไหม กราฟนี้หน้าตาอย่างไงครับ กล่าวคือ สี่ เอ็กซ์ นะฮะโทษทีครับ สี่ เอ็กซ์ นะฮะกำลังสอง สี่ เอ็กซ์ กำลังสองนะ โอเค นี้นะ แล้วก็ยังไงครับผมลบ สิบสอง เอ็กซ์ นะฮะ แล้วก็บวกกับสิบนะครับอ่ะดูหน้ากราฟนี่อย่างนี้ หน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะครับนะ ซึ่งถ้าเรามามองดูกราฟของเรานะครับ เราจะสังเกตเห็นว่ามันเป็นกราฟพาราโบลาคว่ำจุดนี้คือจุดอะไร หนึ่งจุดห้า กับ หนึ่ง ใช่ไหมครับ นี่เลยนี่คือกราฟจริงๆนะครับอ่ะเราจะสังเกตว่าตะกี้เนี่ยกราฟที่เกิดขึ้นคือกราฟที่มีตรงนี้คือ หนึ่งจุดห้า ใช่ไหมครับ แล้วก็ตรงนี้คือ หนึ่ง ใช่ไหมครับ แสดงว่าเราจะเรียกจุดจุดนี้ว่าอะไรนะ จุดต่ำสุด ใช่ไหมฮะ นี่คือจุดต่ำสุด จริงไม่จริงนะ มันคือจุดต่ำสุด ดังนั้นแล้วถ้าเกิดมันเป็นจุดต่ำสุด เราก็จะเห็นว่าโอเค นี่คือเราพลอตกราฟมาใช่ไหม แต่ว่าในสถานการณ์จริงๆ เราไม่ได้พลอตกราฟเนี่ยใช่ไหมครับ ในสถานการณ์จริงๆ เรายังไงครับ ในสถานการณ์จริงๆ ก็คือว่าเราต้องหาเอง ถูกต้องไหมฮะ เราต้องหาเอง อ่ะ ทีนี้เรามาลองดู จากตรงนี้นะครับ เราจะสังเกตเห็นว่า x ของผมได้สามส่วนสองผมเอาสามส่วนสองไปแทนในสมการอันแรกนะครับ สมการอันแรกก็คือ f ของผมตรงนี้คือสามส่วนสองใช่ไหมครับ แล้วก็ตรงนี้ก็คืออะไรครับสี่แล้วก็สามส่วนสองกำลังสองแล้วก็ลบกับเท่าไหร่ครับสิบสอง สามส่วนสองแล้วก็บวกกับสิบประมาณนี้นะครับ สิ่งที่ผมได้คือ f สามส่วนสองนั้น มันก็คือค่า y ที่ให้ค่า x เท่ากับสามส่วนสองยังไม่จริงนะครับ ดังนั้นแล้วนะฮะ ดังนั้นแล้วผมค่อนข้างที่จะแฮปปี้มากที่ผมเห็นตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันก็คือเท่าไหร่ครับสี่ครับ แล้วก็เก้าส่วนสี่นะฮะสิบสองครับ แล้วก็สามส่วนสองนะครับ แล้วก็บวกสิบครับ ผลลัพธ์คือเท่าไหร่นะฮะ ผลลัพธ์คือเท่าไหร่นะฮะ ลองดูครับ ผลลัพธ์คือเก้านะฮะ ตัดตัดครับ ได้หก หก สาม สิบแปดครับ บวกกับเท่าไหร่ครับ บวกกับสิบนะฮะ ก็จะออกมาเป็นเท่าไหร่ครับ ตรงนี้ ออกมาเป็นลบเก้าแล้วก็บวกกับสิบได้ออกมาเป็นหนึ่งจริงๆด้วย นี่ฮะ เลขเดียวกันเลยเห็นไหมเลขเดียวกันเลย โคตรดีนะครับ แสดงว่าค่า y ก็คือได้หนึ่งจริงๆด้วยนะครับ โอเคนะ แสดงว่าตรงนี้ x เท่ากับเท่าไหร่ครับ สรุป x เท่ากับ หนึ่งจุดห้า และ y เท่ากับหนึ่งครับ เราก็เลยเรียกว่าจุดอะไรครับผม จุดต่ำสุด นะฮะ จุดต่ำสุดของตรงนี้ก็คือ x หนึ่งจุดห้า แล้วก็ y หนึ่ง ครับ ประมาณนี้ ไม่งงนะ ลักษณะนี้นะครับ อือฮึ โอเค ทีนี้ถ้าเรามามองดูนะครับ เราจะสังเกตเห็นอะไรบางอย่างครับ เราจะสังเกตได้ว่าวิธีการนี้ก็เอาไปใช้กับกราฟอื่นๆได้ ที่ไม่ใช่พาราโบลา คือพาราโบลาเราอาจจะมองว่า ครูจะจะเรียนไปทำไมในเมื่อเราก็วาดกราฟพาราโบลาเป็นใช่ไหมครับ แต่บางครั้งเนี่ยมันมีประโยชน์เวลาที่เราไปทำกับกราฟแปลกๆนะครับ อย่างเช่นว่า กราฟอะไรดี กราฟไซน์กราฟ cos อะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่ากราฟเช่นกราฟนี้อ่ะ ex สอง น่าสนใจ อ่ะลองทำตามไปพร้อมๆกันนะฮะ fx ตรงนี้นะครับ มีค่าเท่ากับ สาม เอ็กซ์ ใช่ไหมฮะ ส่วนด้วย square root ของ สี่ เอ็กซ์ กำลังสองบวกหนึ่ง อันนี้แบบมึนเลยนะฮะ ผมจะหาจุดสูงสุดต่ำสุดของกราฟนี้ยังไง ใช่ไหมฮะ ไม่ง่ายแน่ๆครับ บอกเลยครับ ยากแน่ๆเลย ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ เอาละ จุดหนึ่งที่ผมอยากจะชวนคิดก็คือว่าถ้าเกิดเรามามองดูนะครับ เราจะสังเกตเห็นอะไรครับ ผมต้อง diff ก่อนหนึ่งครั้งใช่ไหมครับ อ่ะ ผมก่อนที่ผมจะ diff นะ นี่เป็นการทวนการ diff ไปในตัวด้วย สาม เอ็กซ์ นะครับ ยกตัวนี้ขึ้นมาก่อนเป็นเท่าไหร่ครับ สี่ เอ็กซ์ กำลังสองบวกหนึ่งนะครับกำลังลบหนึ่งประมาณนี้ เอาไหมเราเรายกมานี้ หรือเราบอกว่าไม่เอาอย่างนี้ได้ไหมครู diff ผลหารได้ไหม เออ diff ผลหารก็เข้าท่านะ diff ผลหารก็เข้าท่านะครับ diff ผลหารนี่ยังไงครับ ล่าง diff บน ลบบน diff ล่าง ส่วนด้วยล่างกำลังสองถูกต้องไหมฮะ อ่ะ มาฮะ ล่าง นะครับ diff บน นะครับ ล่าง diff บนนะ ลบกับบน diff ล่าง diff ล่างนะ ประมาณนี้นะ นี่หนึ่งส่วนสองนะ ส่วนด้วยล่างกำลังสอง นะ ส่วนด้วยล่างกำลังสองประมาณนี้ นะ ประมาณนี้ นะ โอเค ก็คิดว่าน่าจะพอไหวนะครับ อ่ะ เป็นยังไง ลองดู ตรงนี้ ตรงนี้ diff ได้ใช่ไหมครับ อ่ะทำทำไปพร้อมผมเลยนะ นะครับทำไปพร้อมๆผมเลย ตรงนี้ก็ได้เท่าไหร่ครับ สาม ใช่ไหมครับ ตรงนี้ลุงลังนิดนึงเนาะ diff ได้เท่าไหร่ เศษหนึ่งส่วนสอง สี่ เอ็กซ์ กำลังสองบวกหนึ่ง ลบหนึ่งส่วนสองแล้วก็ d by dx ไส้ในใช่ไหมฮะ สี่ เอ็กซ์ กำลังสองบวกกับหนึ่งประมาณนี้ นะครับ ภาษานี้นะ ซึ่งผลที่ได้ก็คือเศษหนึ่งส่วนสองครับ สี่ เอ็กซ์ กำลังสองบวกหนึ่งเนี่ยกำลังลบหนึ่งส่วนสอง อ่าตรงนี้เราจะเจอว่ามันคือเท่าไหร่ครับ อ่าใช่ไหมฮะมันก็คือ แปด เอ็กซ์ ใช่ไหม อะไรลักษณะนี้ เอาละลุยต่อครับตัดได้ตัดได้เราได้อะไรครับ สี่ เอ็กซ์ แล้วก็ สี่ เอ็กซ์ กำลังสองบวกหนึ่งกำลังลบหนึ่งส่วนสองนะข้างล่างก็รูทหาย ใช่ไหมครับ งั้นจากปัญหานี้ครูไผ่ก็จะได้ว่าโอเคมันคือเท่าไหร่ครับ square root ของ สี่ เอ็กซ์ กำลังสองบวกหนึ่งใช่ไหมแล้วมีเลขสามอยู่ข้างหน้า ประมาณนี้นะครับ ไงต่อ นะครับ ก็สบายๆนะครับถ้าเรามองดู เราจะสังเกตเห็นว่าอ๋อไม่มีปัญหาเลยครู นะครับจุดต่อไปก็คือลบ สาม เอ็กซ์ ใช่ไหมครับแล้วก็คูณด้วยอะไรครับตรงนี้เลยใช่ไหม อ่าแล้วก็มี สี่ เอ็กซ์ ใช่ไหมผู้ครูไผ่ขอให้เป็นสามคูณสี่ได้สิบสองแล้วกันนะ ก็คือ สิบสอง เอ็กซ์ กำลังสองแบบนี้ก็แล้วกันนะครับ นะลักษณะนี้ แล้วก็ยังไงครับตรงนี้ก็คือ square อ่ะไม่ใช่ square root สิ ต้องเป็นกำลัง สี่ เอ็กซ์ กำลังสองบวกหนึ่งกำลังลบหนึ่งส่วนสองอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ข้างล่างกำลังสองก็คือ สี่ เอ็กซ์ กำลังสองบวกหนึ่งนะประมาณนี้นะครับ เราจะสังเกตเห็นว่านะครับ ถ้าเกิดมามองดูจากตรงนี้เนี่ย ครูไผ่อยากที่จะนะครับฟังให้ดีนะครูไผ่อยากที่จะเอาตัว square root ของ สี่ เอ็กซ์ กำลังสองบวกหนึ่งเนี่ยนะครับคูณทั้งบนคูณทั้งล่าง ประมาณนี้นะคูณทั้งบนคูณทั้งล่าง คูณทำไมนะครับเราจะสังเกตเห็นว่ามันมีตรงนี้อยู่ใช่ไหมครูก็ไม่อยากนะครับให้มันแบบติดรูทเป็นเศษส่วนครูไผ่ก็คูณครับนะฮะทีนี้เกิดครูไผ่คูณแล้วปุ๊บตัวนี้ไปเจอกับตัวนี้หนึ่งตัดหนึ่งตัวใช่ไหมครับตรงนี้ไปเจอกับตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ข้างล่างนี้ก็คูณกันนะครับ ผล ที่เกิดขึ้นคืออะไรนะครับ ผลที่เกิดขึ้นคือสามแล้วก็ สี่ เอ็กซ์ กำลังสองบวกหนึ่งนะครับ ตรงนี้คูณกันแล้วก็หายกันไปลบเท่าไหร่ครับ สิบสอง เอ็กซ์ กำลังสอง ข้างล่างจะเป็นเท่าไหร่ สี่ เอ็กซ์ กำลังสองบวกหนึ่งไอ้ตรงนี้กำลังหนึ่งอันนี้กำลังหนึ่งส่วนสอง หนึ่งบวกหนึ่งส่วนสองได้สามส่วนสองครับประมาณนี้ เรียบร้อยนะครับ โอเคสิ่งที่ตามมาก็คือว่าไอ้นี้คูณเข้าไปได้นะครับไอ้นี้คูณเข้าไปได้นะครับ นะลักษณะนี้ ครูไผ่ก็จะได้อะไรแบบนี้สี่ สามสิบสองกำลังสองนะครับบวกกับสามลบกับเท่าไหร่ครับสิบสอง x กำลังสองประมาณนี้นะครับ โอเคนะ ลักษณะนี้นะครับ ประมาณนี้ ไม่งงนะ จุดต่อมาที่น่าสนใจก็คือว่าตรงนี้สามารถตัดได้ตัดได้ถูกต้องไหมฮะ ก็คือได้สามนะได้สามนะ ทีนี้เราจะสังเกตเห็นว่า พอเป็นแบบนี้นะฮะมีความน่าสนใจมาก เพราะว่าผลการดิฟของครูไผ่มันต้องมีค่าเป็นศูนย์ใช่ไหม สามนะฮะแล้วก็ สี่ เอ็กซ์ กำลังสองบวกหนึ่งทั้งหมดกำลังสามส่วนสอง เท่ากับศูนย์นะ อ่ะผมถามแฮมดีกว่าตอนนี้ผมเริ่มเริ่มเครียดแล้วแฮมแล้วมันจะเป็นศูนย์ได้ไงแฮมแบบเนี้ย อืม แฮมมีคำชี้แนะไหมครับ มันจะเป็นศูนย์ได้ยังไงครับในเมื่อมันไม่มี x ให้แทนให้เป็นศูนย์เลยอ่ะ อืม เนี่ยที่ครูทำมาใช่ไหมเราอย่าลืมว่าเราต้องดิฟใช่ไหมครับแล้วก็จับมันเท่ากับศูนย์ นะครับ เวลาที่ดิฟแล้วจับเท่ากับศูนย์เนี่ย มันหาค่า x ที่ทำให้ความชันเป็นศูนย์ ไม่ได้ครับ นึกออกไหมฮะ มันหาค่า x ที่ทำให้ความชันเป็นศูนย์ไม่ได้เนี่ย ทีนี้ครูไผ่ก็เลยแบบว่ามีความคิดอะไรบางประการที่ค่อนข้าง อยากจะลองแล้วกันนะครับอยากจะลองนะครับก็คือว่า แฮมคิดว่าข้างล่างเป็นศูนย์ได้ไหมฮะ อืม ข้างล่างเป็นศูนย์ได้ไหมเอ่ย เคนข้างล่างเป็นศูนย์ได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้จริงๆแล้วหาค่า x ให้เป็นศูนย์ก็ไม่ได้เหมือนกัน จริงไหม หาค่า x ที่ทำให้ข้างล่างเป็นศูนย์ก็ไม่ได้ด้วย เพราะอะไร นะครับเพราะว่าถ้าเรามองดูนะครับ เราจะสังเกตเห็นอะไรบางอย่างนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่า x มันกำลังสองยังไงก็เป็นลบไม่ได้ถูกต้องไหมครับ ยังไงก็เป็นลบไม่ได้ ดังนั้นแล้วถ้ามันเป็นลบไม่ได้ยังไงค่านี้เป็นบวกแน่ๆดังนั้นแล้วผมก็เลยอยากที่จะลองพอดกราฟดูนะครับว่าไอ้กราฟนี้มันเป็นยังไงกันแน่ทำไมมันถึงแบบ ไม่สามารถที่จะหาจุดสูงสุดต่ำสุดได้ถ้าเห็นกราฟเราจะได้เห็นภาพนะครับนะ สาม เอ็กซ์ นะครับข้างล่างนี้ก็คืออ่าใส่ square root ของ สี่ เอ็กซ์ นะฮะ แล้วก็ยกกำลังสองบวกกับหนึ่ง นะครับกราฟเป็นอย่างนี้ฮะ นี่ฮะ นะฮะ กราฟเป็นอย่างนี้ฮะ นะครับ อ่ะวิจารณ์หน่อยฮะพี่แป้งครับ แบบนี้เราจะหาจุดสูงสุดต่ำสุดได้ไหมพี่แป้ง อืม พี่แป้งว่าเราจะหาจุดสูงสุดต่ำสุดได้ไหม เนี่ยกราฟเป็นอย่างเงี้ย ใช่ไหม มันไม่มีจุดสูงสุดต่ำสุดใช่ไหมมันเป็นตัว S นึกออกไหมโคตรเท่เลยคือปกติถ้าเป็นจุดสูงสุดต่ำสุดมันต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหมปึ๊บหรือมันก็อย่างนี้ใช่ไหมปั๊บใช่ไหมฮะตรงนี้มันไม่มีจุดสูงสุดต่ำสุดใช่ไหมครับในตัวโปรแกรมถ้าเรามองดูใช่ไหม เป็นอย่างเงี้ยตัว S ประมาณเนี้ยใช่ไหมครับ พอเป็นแบบนี้แล้วก็เลยทำให้เรามองดูว่า เฮ้ย ไอ้เจ้าตัว s ตัวนี้เนี่ยไม่มีจุดสูงสุดต่ำสุด พอเราไปคำนวณใช่ไหมเราเลยไม่สามารถหาค่า x ที่ทำให้เป็นจุดสูงสุดต่ำสุดได้ใช่ไหมครับ ก็มันฟ้องมาอย่างนี้อยู่แล้วนะครับนะ งั้นเราอาจจะไม่มีโปรแกรมพล็อตกราฟ แต่ถ้าเกิดเราเจอสถานการณ์อย่างนี้ก็คือไงครับ ไม่มีค่า x นะครับที่ที่เขาเรียกว่าที่จะให้ค่าจุดวิกฤตนะ ที่ให้ค่าวิกฤตนะครับ หรือว่าสรุปเป็นภาษามนุษย์ทั่วๆไปก็คือว่าไม่มีจุดอะไรครับ maxima maximum ใช่ไหมหรือว่า minimum ไม่มีนะครับ ไม่มีประมาณนี้นะครับนะนี่ก็ถือว่าเป็นความดีงามของวิชาดิฟนะครับ ที่ทำให้เราสามารถตรวจสอบนะครับ จุดสูงสุดต่ำสุดอะไรพวกนี้ได้นะครับโอเคนะก็คิดว่าพอเข้าใจหน่อยๆนะครับนะ เอาละมาถึงตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามองดูปัญหา สิ่งหนึ่งที่ครูไผ่อยากจะชวนคิดก็คือว่า เวลาให้มันเป็นเลขอ่ะครูเชื่อว่าพวกเราทำได้ใช่ไหมครับ แต่บางครั้งเนี่ยมันให้มาเป็นแบบอะไรอะโจทย์ปัญหามาเนี่ยซึ่งซึ่งโจทย์ฟิสิกส์ก็มักจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วอะนึกออกไหมโจทย์ฟิสิกส์ส่วนใหญ่ก็จะมักจะเป็นโจทย์ปัญหาที่แบบว่าต้องมานั่งแก้ต้องมานั่งดูอย่างนั้นอยู่แล้วอะนึกออกไหมฮะมักจะเป็นแบบนั้นซะส่วนใหญ่ใช่ไหมครับคำถามคือถ้าเกิดเรามีโจทย์ปัญหาสักข้อหนึ่งเนี่ยครับเราจะตีความแล้วก็หาจุดสูงสุดต่ำสุดเนี่ยได้หรือเปล่านะได้หรือเปล่านั่นคือสิ่งที่เราอาจจะต้องมาลองวิเคราะห์กันดูนะครับอ่ะอย่างเช่นว่าครูไผ่มีข้อนี้ครับครูไผ่มีข้อนี้แป๊บนึงนะเช่นว่าครูไผ่มีอ่ะโจทย์อันหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาช่วยกันทำนะนะครับมีบันไดพาดนะมีบันไดพาดนะนี่นี่โจทย์แบบเนี้ยออกบ่อยมากเลยนะครับเวลาสอบนะฮะลองถามคนที่เคยเข้าค่ายดูก็ได้นะครับนะเนี่ยมีบันไดพาดแบบนี้ครับแล้วก็มีมุมเซตาประมาณนี้นะแล้วก็มีค่า x ประมาณนี้นะครับโอเคนะทีนี้โจทย์เขาบอกว่าบันไดมันยาวห้าเมตรนะครับบันไดเนี่ยนะยาวห้าเมตรนะครับวางพาดเนี่ยทำมุมเซตาประมาณนี้นะครับนะแล้วก็ถ้าเกิดเรามองดูปลายเนี่ยนะครับมันอยู่สูงจากกำแพงเป็นระยะเท่ากับ x ประมาณนี้นะครับลักษณะนี้นะคำถามก็คือว่าถ้าเกิดมีคนไปผลักที่ด้านล่างโอเคนะครับมาแล้วสตอรี่ของโจทย์ก็คือมีคนไปผลักเนี่ยนะที่ด้านล่าง นี่นะมีคนไปผลักที่ด้านล่างประมาณนี้นะครับ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าบันไดมันก็ต้องถูกไอ้ปลายด้านเนี้ยก็ต้องเลื่อนขึ้นจริงไหมจริง ใช่ไหมครับ มันก็ต้องเลื่อนขึ้น ถ้าเกิดมีคนผลักนะครับ อัตราการเปลี่ยนแปลงนะครับของ x เมื่อเทียบกับเซตามีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ โจทย์ถามว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงครับนะฮะเปลี่ยนแปลงของ x นะครับเทียบกับเซตาคือเท่าไหร่นะครับ คือเท่าไหร่ประมาณนี้นะ แล้วก็เขาให้อีกนิดนึงว่าขณะที่มุมเซตามีค่าเท่ากับ หกสิบ ด้วยนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ อะไรประมาณนี้ โอเคไหมโอเคเนาะเอาละทีนี้เรามาลองวิเคราะห์ดูนะครับทำยังไงกูนะครับ อย่างแรกก่อนเลยก็คือว่าถ้าเรามองดูนะครับนะ บันไดนี้ยาวเท่าไหร่ครับ ยาวห้าใช่ไหมบันไดนี้ยาวห้านะยาวห้าใช่ไหมแฮมมีตัวฟังก์ชันแนะนำไหมฮะสำหรับโจทย์ข้อนี้ เราควรจะต้องเอาฟังก์ชันอะไรดีครับแฮมอืมอ่ะเคนก็ได้ฟังก์ชันอะไรดีครับ มีฟังก์ชันแนะนำไหมอืมที่เป็นความสัมพันธ์ระหว่าง x แล้วก็เซตาครับผมเคนมีไหมเอาฟังก์ชันอะไรดีทุกทุกคนยังอยู่ใช่ไหมครับ
ฟังก์ชันไซน์ครับ
โอเคครับฟังก์ชัน sin อ๋อคุณคุณพิมพ์มาแล้วครับโอเคฟังก์ชัน sin ฟังก์ชัน sin ดีที่สุดนะครับ แล้วก็อ่าสำหรับอ่าใครที่ยังงงๆว่าเขาถามอะไรเนี่ยนะก็คือว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงของ x เทียบกับเซตาเนี่ยถ้าเกิดเอาธรรมดาเนี่ยก็คือเดลต้า x นะครับส่วนด้วยเดลต้าเซตาใช่ไหมอันนี้คืออัตราการเปลี่ยนแปลงแบบธรรมดา แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราให้อะไรอ่ะการเปลี่ยนแปลงนี้นะครับ มันลิมิตเข้าใกล้ศูนย์ก็พูดง่ายๆคือต้องการหา dx by d theta นั่นเองนะครับตะกี้แฮมแนะนำฟังก์ชัน sin มาดีมากเลยนะครับ sin ของเราในตอนนี้ก็คืออะไรครับ x ส่วนห้าใช่ไหมครับ ประมาณนี้ งั้นหน้าที่ของเราก็คือควรจะต้องเป็นไงครับ take d by d theta ถูกต้องไหมทั้งสองข้างนะ take by d d by d theta ทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็ตรงนี้คือเท่าไหร่ครับ x ส่วนห้าประมาณนี้นะ ผลที่ได้ก็คือเท่าไหร่ครับ diff sin ได้ cos ใช่ไหมครับ แล้วก็ diff ตรงนี้ก็คือ dx by d theta ซึ่งโจทย์ต้องการใช่ไหมฮะ แล้วก็เหมือนจะมีเลขห้าที่อยู่ตรงนี้ผมก็ฟาดไปทางนี้อ่ะลักษณะนี้นะครับ ถูกเปล่าวะ <laughs> ถูกใช่ไหมโอเคนะ ประมาณนี้นะ โอเค เราก็ได้ค่านี้มาละนะครับ เราก็ได้ค่านี้มาละ ทีนี้เราต้องการอัตราการเปลี่ยนแปลงที่เซตาเท่าไหร่ครับ หกสิบ ดังนั้นแล้วเราก็ได้ว่า d by dx d dx by d theta ขอโทษ ที่เซตามีค่าเท่าไหร่ครับ หกสิบ ก็ต้องมีค่าเท่ากับอะไรฮะ ห้า cos หกสิบ ใช่ไหม มันก็คือ ห้า คูณกับเศษหนึ่งส่วนสองคำตอบที่ได้คืออะไรครับ สองจุดห้า หน่วยเป็นอะไรฮะ เออ หน่วยก็เป็นอะไรครับ เมตร ใช่ไหมก็คือตัว x ใช่ไหมต่อด้วยอะไรครับ เรเดียน ก็คือตัวมุม ใช่ไหมประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือค่าของ dx by d theta อัตราการเปลี่ยนแปลงของ x เทียบกับ theta นะครับ จะเจอบ่อยนะแบบนี้นะครับนะ โอเค อ่ะ วันนี้อาจจะสั้นๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวหน่วยความจำหมด เดี๋ยวคอมพิวเตอร์พังนะครับนะก็ก็ขอไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากวันนี้ วันนี้ไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ โชคดีครับทุกคน